สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ประมาณห้าหกโมงพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลงมาไหลมองพี่น้อง ก่อนสิไปดำนาเนาะก็ลงมาไหลมองยามเลาะพี่น้องบ่ได้ยามหลายมื้อเลย มาลอยมองลองเบิ่งบรรยากาศแคมป์ของลมพัดเย็นๆพี่น้องเอ้ย มองก็ตกเรียบร้อยพี่น้องให้เป็นไหลลงไปเนาะ มองก็ยาวเติบพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ก็มีคนหลายหลายคนอยู่พี่น้อง เผื่อผู้ใดเขาแล้วให้แล้วหน้าเขาก็มาไหลเนาะอันนี้บ่าวปรีชาก็ลงมาเฉพาะตอนเช้าพี่น้องมายามเบิ่งรอบ ไหลมองละลองละใดนี่พี่น้องเผื่อพอได้อยู่ได้กินเนาะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศริมฝั่งคลอง ตะเวนก็กำลังขึ้นสูงเติบเลยเนาะ สมมุติขึ้นไวพี่น้องนี่ฮะก็หกโมงนี่ก็ตะเวนขึ้นสูงเติบเลยเนาะ บรรยากาศแคมป์คลอง วานนี้ก็ฝนตกแห้งพี่น้องได้น้ำดำนาแล้วบัดนี้คือสิแล้วอยู่ดอกบัดนี้ ว่าฝนตกแห้งเนาะก็สิดำนาให้แล้ว จังบ่เคิกเวียกเนาะพี่น้อง เถิดดำนาแล้วเราอยากไปหาปูหาปลาไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็สบายนะเพราะว่าเราดำนาแล้ว เสียหญ้าหมอกหญ้ามันไปซั่นแหละเวียกก็หลายแน่พี่น้อง อยากใส่เบ็ดนี่ครับ <laughs> อยากใส่เบ็ดแต่คาดำนา และดำนาแล้วเนาะจังสิใส่ บรรยากาศดีๆลมพัดเย็นเย็น อากาศบริสุทธิ์ ถ้ารุ่นบัดกูนกันเด้อพี่น้องสิมีหยังถืออยู่บ่เนาะ เริ่มกู้แล้วพี่น้อง มีหยังถืออยู่บ่มีปูมีปลาอยู่บ่เนาะพี่น้อง เสมออยู่บ่มีหยังชูนเลย มีแต่ของ <laughs> มีปลาบ่ จักโตอีกได้ยังดีเนาะพี่น้องพอได้เมื่อ กินยามดำนาเนาะ แต่มาเฮ็ดเวียกบ่ค่อยมีเวลามาหา ปลาก็บ่ถือ ปลาบ่ถือไหลมองบ่ถือก็สิพยายามเบิ่งรอบพี่น้องเทื่อ ปลาน้อยถือเนาะ พอได้เมื่อปิ้งเมื่อป่น บ่ช่วงที่มียังถือพี่น้อง สิม้อย ปูปลาก็บ่มี มายามเบิ่งรอบกับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไหลมองก็บ่ถือแต่สิมายามเบิ่งรอบมันจะมีแนวถือเนาะพี่น้อง รอบก็บ่ได้ยามหลายมื้อแล้ว มีหยังเข้าอยู่บ่ รอบหลังนี้บ่ได้ยาม สี่ห้ามื้อเลยพี่น้อง หลายมื้อเลย บ่ได้ค่อยลงมานะ จนเหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ย ก็ถือจะได้ปลาขาว ขาวน้อยถือจนเหลือแต่กระดูก ปลาปลาเป้า ยามเบิ่งรอบ มีหยังถือบ่รอบก็ดิ สิมาอันนี้บ่นี่พี่น้อง โอ้ย เสียเนี่ยแนวเมื่อ ฝากน้องตีน้องตาอยู่บ่แนวกินแลงกินเช้าอยู่บ่เนาะพี่น้อง แนวกินเช้ากินแลงอยู่บ่ ปลาก็บ่ค่อยถือน้ำมันขึ้นบ่แห้ง มีหยังเข้าอยู่บ่เด้ ถ้าน้ำขึ้นแห้งกว่านี้ก็พอจะได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยปลาครับ น้ำขึ้นบ่แห้งปลาก็บ่ค่อยเข้า มีหยังอยู่บ่ โอ้ปลา ปลาบานพี่น้อง พอได้ปิ้งนะพี่น้องเอ้ย ปลาปลา ปลาบานน้อย แล้วสองโตพี่น้อง ได้ปีกเอ ปีกก็บลงมาหาเนาะพี่น้อง ได้กับข้าวไปอีกมื้อหนึ่ง ว่าจะเมืองรอบกันพี่น้อง มียังเขาอยู่บ่บริมายามที่โดนเลยพี่น้องมีแต่กินเหยื่อมีแต่กินตม ตัวมกก่อน โอ้ ปลานิลน้อยพี่น้อง ปลานิลน้อย อยู่หลังอีกหนึ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ยมียังถืออยู่ปะเนาะ ไม่ได้ยามหลายมือแล้ว ปลาขับบ่เนาะ บ่ บ่ ถึงแล้วพี่น้อง ไป ปลาในเนาะพี่น้อง ปลาในปลาใน เพิ่มอีกแล้วหนึ่งโตพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ปลาในปลาใน เออน้ำก็ไหลๆไปแล้ว รอบตัวใหญ่ เสียวเนี้ยไม่เป็น รอบรอบ นี่เดี๋ยว ตัวใหญ่เติบเนาะ เราก็ได้หลายตัวเนาะพอได้ปิ้งได้ป่นแล้วเหมือน นี่ก็บ่ลงมาหาแล้วพี่เนาะ ก็ยังเหลืออีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายนะพี่น้องบัดนี้ รุ่นหลังสุดท้ายน้ำกัน สิมีหยังเข้าอยู่บ่ หลังสุดท้ายท้ายสุด มาลุ้นหลังสุดท้ายนำกันเด้อพี่น้อง หลังสุดท้ายแฟนรอ ถ่ายถ่ายสุดสิมียังถือเนาะแต่เราก็ได้หลายโตตัวแล้วเนาะได้สี่ห้าโตแล้ว ได้พอปิ้งพอปนแล้ว หลังสุดท้ายมาสิมีหยังเข้าอีกบ่ โอ้ปลาเข้าพี่เนาะบ่ได้ยามหลายมื้อ ค่อยมีเวลาลงมาของก็ได้ ตรงนี้ เสียบขึ้นเนี่ยนี่เนาะ โอ้ยตมผม โอ้ ตมเนี่ย ตมเออ ว้าเห็นแต่หูขาดเนาะ มีแต่หูขาด กินอยู่ พี่น้องก็มาฮอตถ่ายเนาะสิได้เมื่อยพี่เนาะ เมื่อดำนาต่อเนาะ ลงมาหาอยู่หากิน ตอนเช้าๆพี่เนาะ แล้วก็มาฝากเครื่องไปให้ อันนั้นเนาะ เอฟ ซี อยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะพี่เนาะฝากมาให้ แจมาลาเพิ่นเนาะเพิ่นเอามาให้มาฝากให้ ก็ลงเลยลงมายามเมืองเลาะไหลมองเนาะพี่เนาะ นี่ปลาเขาก็ดิเดี๋ยวปลา สามสี่โตพี่น้องก็พออยู่พอกินเลย ก็พออยู่พอกินปลาก็ดิปลาถึกรอบเลยพี่น้อง ไหลมองก็ลองหนึ่งก็บ่ถึก <laughs> มายามรอบก็เลยได้ปลาสามสี่โตนะพอได้อยู่ได้กินนะ ทางนั้นเขาก็ไหลมองกันพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องอยู่แคมป์คลอง ดีแท้ สไลด์สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ ฝากบรรยากาศแคมของแคมของนะ บรรยากาศริมฝั่งโขงฝนลมพัดใบใบใบไม้ติง ลมแห้งอยู่เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวปรีชาให้ครอบครัว สุขสันต์หรรษาเนาะ ครัว บ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง พอได้มีกำลังใจ ถ่ายคลิปต่อไปเนาะ บรรยากาศ ดีๆ พี่น้องดำนาแล้วจังสิมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะใส่เบ็ดปลากด เหยื่อเอามาแต่บ้านก็ยังบ่ได้ใส่พี่น้องก็ตายสิเบิดแล้ว <laughs> เหยื่อปลาเข็งน้อย ถ้าดำนาแล้วจังสิลงมาใส่นะ พอดีน้ำขึ้นพอดีน้ำกำลังเริ่มขึ้นเล็กน้อย สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สบายดีพี่น้อง